สวัสดีนะครับ คือจากการที่แนะนำเรื่องผลของ การวิจัยเรื่องการพัฒนา แบตเตอรี่ไอออนโดยใช้สารประกอบเชิงซ้อนของเหล็กเป็นสารควบคุมไปแล้ว คราวนี้ในช่วงนี้ผมจะแนะนำ ว่า จากผลการวิจัยเนี่ยแบตเตอรี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ใช้สารประกอบของเหล็ก ก็คือไอรอนเนี่ยในภาษาอังกฤษ มันทำงานอย่างไร แล้วก็ มันทำงานอย่างไร แล้วเราประกอบมันขึ้นได้อย่างไร ภายในของแบตเตอรี่เป็นอะไรบ้าง ก็ขอเริ่มต้นด้วย ชุดแสดงง่ายๆนะครับ เริ่มต้นจาก มาดูที่ ตัวแบตเตอรี่ที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือตัวแบตเตอรี่ตัวนี้มี 4 เซลล์ย่อย 4 เซลล์ย่อยก็คือ 1 2 นะครับ 3 4 นะครับ มีเหล็กอยู่ 2 แผ่นนะครับ แต่ละเซลล์ แล้วก็มีคาร์บอนเฟลต์อยู่ 1 2 3 4 4 เซลล์ย่อย แต่ละเซลล์ย่อยมีคาร์บอนเฟลต์ซึ่งเป็นขั้วบวกเนี่ยอยู่อย่างละ 1 เซลล์ 1 คาร์บอนเฟลต์แต่ถ้าแผ่นเหล็กมี 2 แผ่นเหล็กประกบอยู่ ด้านข้างของเซลล์แต่ละเซลล์ อันนี้ก็คือพอประกอบเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้เติมสารอิเล็กโทรไลต์ลงไป คราวนี้มาดูภายในว่ามันแยกออกมาเป็นยังไงบ้าง เราก็มาดูผมตั้งออกมาให้เห็นมันแยกส่วนออกมาให้เห็นว่า ใน 1 เซลล์ย่อยเนี่ยจะมีแผ่นเหล็กอยู่ 2 แผ่นอยู่ด้านข้าง ประกบอยู่กับ ช่องใส่สารปฏิกิริยาขั้วบวก ช่องใส่สารปฏิกิริยาขั้วบวกเราจะเห็น แผ่นพลาสติกที่ประกบอยู่ 2 แผ่นนี้นะครับ ตรง 2 แผ่นเนี่ยจะมีช่องสารปฏิกิริยาขั้ว ที่เราใส่สารปฏิกิริยาขั้วบวก ไปแล้วรูน็อตตัวนี้อันนี้เป็นรูน็อตเพื่อที่จะไว้ร้อยน็อตเข้าไป ร้อยน็อตเข้าไปในลักษณะที่ เป็นเช่นนี้คุณจะเห็นน็อตที่ร้อยอยู่ น็อตที่ร้อยอยู่ด้านล่าง ก็คือประคองไม่ให้ ช่องใส่สารปฏิกิริยาเลื่อนเวลาเราขันอัดประกอบเสร็จ นะครับคราวนี้ในช่องใส่สารปฏิกิริยาเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง จะประกอบไปด้วย ไอออนออกไซด์ iron oxide iron oxide เนี่ยก็คือ ถ้าเห็นในนี้มันเป็นคือสนิมเหล็กที่บริสุทธิ์อยู่ 99% นะครับ สนิมเหล็กที่บริสุทธิ์อยู่ 99% สีของมันก็จะเป็นสีแดง ก็คือไอรอนออกไซด์นะก็คือ สารประกอบของเหล็กที่เกิดจากเหล็กเสียอิเล็กตรอนไป3ตัว เสียอิเล็กตรอนไป3ตัว นะครับ ไอรอนออกไซด์นี่ไม่นำไฟฟ้า ดังนั้นถ้าเกิดเราจะดึงอิเล็กตรอนมันออกไปอีก3ตัวในด้านขั้วบวก เราต้อง ทำอย่างไรก็ได้หาสารทำให้มันไปสร้าง network คือหมายว่าสร้างโครงข่ายของไฟฟ้าให้มันไปแปะติดกับตัวนำไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้าที่ใช้เนี่ยก็คือ1เป็น carbon felt ละเอาไว้สะสม นำไฟฟ้าโดยรวมคือหมายว่าเป็นตัวจ่ายตัวรับโดยรวมแล้วตัวเล็กๆเนี่ยเราก็จะใช้ผงกาไฟต์กับ carbon black ซึ่งผงกาไฟต์กับ carbon black ก็หาซื้อได้โดยทั่วไป ผง <coughs> กาไฟต์เนี่ยขนาดของผงกาไฟต์เนี่ย ก็จะขนาดใหญ่ ที่เท่าที่บอกมาก็คือไม่เกินขนาด2ไมโครเมตรผงของมันนะครับมีขนาดไม่เกิน2ไมโครเมตร ก็เอามาผสมกันในอัตราส่วนหนึ่ง ในอัตราส่วนหนึ่งแล้วที่สำคัญ เราก็จะผสมอีกตัวหนึ่งซึ่งไม่ได้แสดงในที่นี้ ก็คือ ผง carbon black ผง carbon black เนี่ยก็ใช้ปกติจะใช้ผสม ใน เป็นส่วนผสมของยางรถยนต์คือคุณมียางแล้วคุณก็เอาผง carbon black ผสม ลงไปเพื่อให้คุณสมบัติ มีความคงทนมากขึ้นที่ใช้อยู่ในยางรถยนต์นะครับนั่นก็คือผง carbon black เราก็มาผสมด้วยสรุปมี3ตัวคือ สนิมเหล็ก ผงกาไฟต์ ผง carbon black นะครับเอามาผสมที่อัตราส่วนหนึ่ง พอผสมที่อัตราส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็มาใส่ในช่องนี้แล้วก็ให้มันอยู่ ใน chamber นี้ พออยู่ใน chamber นี้เนี่ย เนื่องจากว่าพอเราประกับเหล็กติดกัน2อันเนี่ย ผงมันก็จะติดกับเหล็กเราไม่ต้องการให้มันติดกับเหล็ก เราต้องใส่